ดีจ้าแฟนครับทุกคน คลิปนี้ยายจาไมก้าพาม่วนด้วยจ้านี่ยายสิซุป ยายสิซุปบอกแปบด้วยจ้านี่ตัวนี้ผักเขาอื่นผัก ปักปังด้วยจ้านี่แจวปนป้าหยังกระแสบปนปลาทู พี่น้องปลาทูเข้มเห็นแต่แสบคักนี่มืนไปเลยนี่เป็นยาด้วยจ้านี่ผักปัง ยายไปเก็บในข้างสวน พี่น้องมาด้วยจ้านี่ยายก็สิซุป แต่ตัวนี้ก็แก่แน่เนาะพี่น้องเอาในมันเอาตัวใดอ่อนอ่อนๆก็สิซุปเนาะจ้าเนาะ คลิปนี้ยายจาไมก้าเฮ็ดกินอีกแล้วจ้า หามาทำกินเนาะพี่น้องเสบๆไปเลยเนาะจ้าเนาะ เนาะพี่น้องยายก็จะไปต้มเนาะพี่น้องเนาะ ยายก็จะไปต้มยายต้มไว้แล้วโพดบัวบัวเลย แสบๆเลยเหมือนนี่ ตับใส่ปลาทูเนาะสาวเนาะอืมใส่ปลาทูเค็ม <laughs> ถ้าทอด
สวัสดีครับบัตรวันนี้เลยพี่น้องเปิดคลิป
โอ้ย
สับปลาทูพี่น้อง ตั้งใส่บักแปบ
แต่ทองว่าพ่ท่านในวันนี้อยู่
แต่สิตั้งใส่บักพริกอ่อนนะพี่น้อง
อืมยายลงหนาลงหลังยายเผา เออ ตำ อันนี้ซับปลาทูเค็ม ใส่บอกแปบใส่ปนบอกแปบจะกำจะเอาไว้เฮ็ดหยังอีกเท้า
ตั้งบักพริกอ่อนพี่น้อง
ตำบอกพี่อ่อนแต่ทองเพิ่นบ่กินปนบอกแปบ
กินคือกันพี่น้อง
อืมมาแน่ว่าจะบ่กินมา
ทุกอย่างล่ะ
มากินได้ยากันยุง กินบ่ได้ยากันยุง อืมหยังเฒ่า
อย่าเมา อย่าเมา
ยานเมาดิ พวงพริกผงสี่เหลี่ยมมันหอมดี พริกสดๆ ก็หอมตัวนี้บอกพริกแห้งก็หอม แต่ท้องที่ หัวพริกสดตำปลาทูเค็ม
เห็นบ่พี่น้องซ้ำบดเลยนะนี่
โอ้ยตำแหลกดีเนาะพี่น้อง
เฮ้ยพี่น้องเลย
อ้าวกล้วยแล้วเอาไว้
แต่ว่าจะตำน้ำโคกอยู่
บ่ต้องใส่เผ็ดหลาย
กินเผ็ดๆตัวมันแซ่บ
เออ นี่ตำบักพริก ตำบักพริกสด
ตั้ม ตั้มพริกสดอ่อนด้วยพี่น้อง
ตำพริกสด
พริกอ่อนบ่แม่นพริกสด
ใส่ ใส่ปลาทูเนาะเจ้าเนาะอืม
คั่วแล้วแล้วพี่น้องบ่สดดอกนี่
นี่เปลี่ยนอาหารสิเฒ่าอืมมื้อนี้
เปลี่ยนอาหารกินปนปลาโอ้ยปนปลาทูเค็มพี่น้องนี่
เออ มื้อนี้กินป่นปลาทูเค็มแซ่บๆเลยกับ
กับ กับ ซุปบักแปบพี่น้อง
อืม อืมกับซุปบักแปบ
แต่ตอนเขาเอิ้นตับปนนั่นแหละพี่น้อง
อืม อืมแต่เขียดยายก็หามาแล้วแล้วยายบ่ทันได้เฮ็ดกิน เนาะพี่น้องเนาะนี่
เฮ้ยเขียดเขียดเขียดใหญ่ก็ได้หลายตัว
สองมื้อแล้วนี่พี่น้อง ได้หลายบ่ เมื่อวานกับมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เอาฮอดอันนี้นำเด้
ได้ฮอด
อืมมักไผมักมันนะซั่นแหละเนาะจ้ะเนาะ
ที่ดีพุ่นนะพี่น้อง ได้ฮอดที่ดีพุ่นนะพี่น้อง
กินเขียด กินเขียดกินกบไปสั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะอืม
อยู่บ้านนอกเฮาก็จังซี่แหละพี่น้อง
อืมบ้านนอกเฮาก็กินจังซี่แหละอีสานบ้านเฮา มีพริกกินพริกมีเกลือกินเกลือ <laughs> กะปิหอมๆเนาะพี่น้องเนาะนี่
ปิ้งสุกแล้วเด้อพี่น้อง
สุกแล้ว
อืมแต่แกะแต่ว่า
ใส่ปลาทูตัวหมกไว้
หมกไว้เด้อพี่น้อง
ตัวนี้ก็ย่ายก็
ตัวนี้จะเอาไว้จะใส่ซุปบักแปบ
อืม ก็บอกแปบ เขียก็หามือสองมือจะค่อยได้ กินเนาะเฒ่าเนาะก็พอได้ป่นได้หยังอยู่เนาะเฒ่าเนาะ
จ้า
อืมได้หมกอยู่
จ้า
หายากกับ มันก็หายากอยู่ของมันโดนๆค่อยพอ
แต่มันยากปานใดดอกพี่น้อง
อืมแต่บ่อยากไปได้ดอกแต่อยากให้พี่ให้น้องเห็นเนาะเฒ่า
หักหักมันได้เทื่อละน้อย
<laughs> เออ
อ่าแล้วแล้วเด้อพี่น้อง
หาไปเรื่อยๆเออนะ
ข้านพาเดียวแล้วล่ะไห
ใส่ผงนัวแล้วติ
ถ้วย ใส่แล้ว
อืมปรุงหมดละ
ใส่มาเรียบร้อยเลยพี่น้อง
อืม โอ้ยมื้อนี้แซ่บๆไปเลยเลยแต่ท้อง ต้องใส่บักถั่วลงไปเลยจ้า
ตัวนี้สงเด้อพี่น้อง
ถั่วลิสง ลงไป บักพริกก็มีอยู่ในโคกแล้วเนาะเฒ่าเนาะ
พริกใส่โคกแล้วล่ะพี่น้อง นาฬิกาอมน้ำบ่
อืม
ใส่หัวหอมเลยพี่น้อง
หัวหอมลงไปนี่แหละล้างแล้วแล้วเด้อจ้า สวัสดีจ้า เฮ็ดซอยตาทองนะจ้านอนนี่ยายมาแกะ นี่
จะเพิ่งใส่หม้อเด้อใส่โคกเด้อ
จ้านี่ อันใดแกะเขาก็บ่เอาเนาะพี่น้อง ก็จะในมันเป็นแสบดี
จังน้อยเป็นไฟอันนี้ก็ มันทันได้
อืมเปิดแล้วเออ
ทันได้เปิดแล้วนะ
เออใส่เลย นี่
ใส่ปลาทูด้วยพี่น้อง
อันใดแกะก็บ่เอาเอานี่ ตัวนี้ ตัวนี้อ่อนดีพี่น้อง นี่
เดี๋ยวสิลองมา จะไปใส่คือเขาจะล้างบ่
นี่เด้อพี่น้อง แซ่บๆเลยเอามาใส่
เอาทำใส่ตรงนี้ใส่ตรงนี้ก็ได้ใส่ที่ได้ปวดลง แบ่งออกมานะ
ใส่ตัวไหนใส่ตัวนี้เนาะ
นี่นี่ ใส่ที่ได้ปวดลง
อืม
หอมเปรี้ยว
ปิดให้เขาปิดก่อนเออ เออพี่น้อง แซ่บๆเลยมัน
ตับเลยเด้อพี่น้องเด้อ
ตำแล้วเอาปลาทูใส่แล้ว
ถูกใส่หมดบ่เอามา
เออ
เอามาหอมครับมา
พักนี่นะ ไม่ต้องเอาใส่ตัวนี้
อืม ลองก่อน
ลองมันก่อนด้วยพี่น้อง นี่ นี่เขาไว้ใส่ในมันก่อนได้เถอะ
ตามได้มากใส่มากมันใส่หมดแล้วล่ะ
เอาในมันใส่ก่อนพุ่นละ พี่น้องเอ้ยในมันงามงามนี่ แซ่บดีเด้อพี่น้องเอ้ยคนในมันนำ
อู้ดู
เออกุ้งเขาตาพอได้เท่า อืม เดี๋ยวค่อยปนตัวนี้ที่หลังในมันตั้มก่อนแหลกๆก่อนคนเฒ่าวะ เออเฮ็ดซอยกันเนาะพี่น้องเนาะ ซุปมะแปบเด้อจ้า นี่ต้องใส่มือจังซี่เลยจ้า
เว้อ ดีพี่ใช่ปะ
ใส่มือ บีบในมันออก
บ่ใส่ บ่ใส่มือจักสิใส่หยังล่ะเนาะพี่น้อง
<laughs> อืม อืมแซ่บ มันนี่พี่น้องมันอืมเอ้ยกินงาน อืม
ตัวนึงสิเหลือของยายก็ต้องเอามาใส่อยู่
อืมยังว่าเดี๋ยวเดี๋ยว หลายเนาะพี่น้องมาเด้อมาในยายเด้อมื้อนี้ กินบักแปบมันใส่ตัวนี้ อยู่ในหลัง เอ้ยใส่ นี่จ้า ไหนมันก่อนเด้อเจ้านี่
เม็ดมันบ่แลกันยำมันก็ได้ดอกเนาะพี่น้อง
เนาะ มามาพี่น้องแซ่บแซ่บเลย อืม
อันนี้ก็หลายว่ะ
เนาะ มันจะไหนมันพี่น้อง ก็ท้องว่า
มา
อ๋อนี่มันนำอีกแน่
มามาหนูมาหมดนี่
นุ่มมาหมดนะ
ตัวนี้ เอาไถอ่อนก็อ่อนๆบ่ได้เลือกออกนะ
บ่ได้เลือกเลยเปล่า <laughs> มันก็อ่อนคือกันเลยเท่านี้
โอ้ เอาหนูมาหนูมาหมดล่ะ
อืม อ่า พอแล้วพี่น้องหลายโพดเอาไว้ถ้าแก้ว เอาไว้ถ้าท้องแก้ว เอาไว้ถ้าท้องแก้วกับ เมียงเสา
สู้เข้ม
แล้วปนปลาทูเข้มด้วยจ่าเด้อ
จะไปกับพี่น้อง
อืม
มันสิใส่อีกก็แล้วที่ใส่
อืม เออว้าเขาตานั่น
กูพกพกอย่าทะลุเด้อ
อืมพี่น้องตาท้องเหี่ยเขาตาแล้ว เราจะถ่าย อืม พี่น้องยัง กุ้ง
ใส่ชูรสกันเด้อพี่น้อง
ใส่หลายเสียบหลายใส่น้อยเสียบน้อยเนาะจ้ะเนาะ
ใส่ช้อนหนึ่งก็พอ
อืม
อย่างโลอีกล่ะผักชี
หอมเปรย์แล้วก็ผักชี นี่นะ
ผักชีใหญ่เด้อพี่น้อง
ผักชีฝรั่ง
ผักชีฝรั่งใหญ่
นี่พี่น้องเห็นบ่ แซ่บๆมาเด้อมาในยายเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ตาทองตาทองพ่อครัว อืม นี่พี่น้องผักยายก็ ต้มไว้แล้วลวกไว้แล้วนี่ผักนี่แก้ว
ลวกไปละ ลวกไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
ตาทองมื้อนี้กินกับป่นปลาทูเค็มแซ่บๆกับซุป มะแปบ ทองเพิ่นว่าใส่ข้าวคั่วด้วย
หน่อยพี่น้อง คนบักแปบ
เออ
สูตรของตาทอง
ถูกของตาทองแซ่บๆเนาะพี่น้องเนาะ เอ๊ะ แซ่บๆเลยสูตรของตาทอง
ก็สั่นก็สิอื่นว่าสูตรบักแปบนี่
อืมอืม พี่น้องคนลงไปซีมเท้า อืม
อืม
พี่น้องเห็นบ่ นี่
ใส่น้ำปลาร้าก็เริ่ม
ใส่น้ำปลาร้าลงไปเด้อจ้า เออ ยอดยอดเออยอด
โอ้ยมือสั่น
อืม พี่น้องแซ่บแซ่บเมาในยายเดิน ตัวเขาเหนียว
ฝีมือนี่แซ่บอีหลี
เออกินหมดตะทองพี่น้อง
บ่แม่นย่องเจ้าของดอกพี่น้อง
นี่ นี่เร็วเร็วพี่น้องมามามา เปิด แซ่บแซ่บแซ่บมื้อนี้ น้องนี่นี่นี่แซ่บแซ่บแซ่บ สวัสดีจ้ามาเด้อพี่น้องมากินข้าวกับยายเด้อ
แซ่บแซ่บ
ปน แซ่บแซ่บเลย
เป็นบักแปบ
นี่ปนบอกแปบเออตุ้มโพโลตุ้มโพโล
ต้มโจโล
<laughs> มามาพี่น้องแม่ครับทุกผู้ทุกคนตาท่องเขาไปหาพี่สาวประชันมา ยายหิวยายเลยกินก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อืม
เมื่อกินข้าวก่อน
อืมกินข้าวก่อนเขาไปธุระในเฮือนพี่สาว รู้แสบแสบแสบมามา พี่น้องนึกไปกินอยู่เฮือนพี่สาวก็บ่ฮู้อยากไปกินเฮือนพี่สาวอยู่ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวก็กินเนาะพี่น้องเนาะ อืม แสบแสบพี่น้อง อืม ผักเจียว อืมตัวนี้ป่น อันนี้ตะทอง ป่นไว้ แซ่บแซ่บ อืม แซ่บป่นก็แซ่บน้ำก็แซ่บหมดเนาะพี่น้องเนาะกินกับแม่แม่เฒ่า อืม ร้านก็กินไปหมดแล้ว พี่น้องเอ้ย แซ่บแม่งอืมผักตัวนี้เป็นยาด้วยเนาะแม่เฒ่านั่นน่ะ อืม
ผักปัง
ผักปัง แซ่บแซ่บ อืม
ต้มบ่เปื่อย มีแก้วเอามือหยิก
อืม
เอาอัน
แซ่บแซ่บมาก อืม ตัวนั้น คนกระแสบยังกระแสบนะพี่น้อง อืม ได้ ที่อ่างมาด้วยแล้วนะพี่น้องขอชอบคลิปยายคลิปนี้ก็อย่าลืม กดติดตาม กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ให้ยายแน่เด้อ ขันยายผิดพลาดประกันได้ยายขออภัยด้วยจ้ารักนะทุกคน คอยติดตามคลิปยายต่อไปเลยจ้าบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ